พระเก๊กับพระแท้ ที่ถ้าเป็นพระยุคโบราณน่ะ มันไม่มีทางทำความเก่าได้ทำเนื้อให้เก่าได้ครับ นี่มันแท้ อ่ะพอปองเหรอ พอปองวัดหลุมดิน เนี่ยพระราชบุรีเนื้อเมกะพัด
อืม
เนี่ยที่อยู่ในนะ พระเมกะพัดยอดนิยมของประเทศไทย ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่มีพระปีแปดห้า พี่ก็จะดูได้ล่ะ นะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นถึงยุคสมเด็จเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นพระ สมเด็จ ก็จะเก่ากว่าแปดห้า นี่แปดห้า นี่อันนี้เก่ากว่าแปดห้า ก็เป็นพระสมเด็จท่าน เห็นไหมครับนี่ ถ้าเราใช้ความเก่าในการดูก็ชัดเจนโอเคไหมครับ
รอชมชุดมักกี้ได้ครับพี่
ในกล่องเมื่อกี้
อืม
หมดหมดโควต้ากันไปแล้วนะ
โอเคได้
อ่ะ เริ่มจากองค์แรกก่อน นี่ แท้ไหม
แท้
นี่ แบบนี้เข้าใจง่ายไหม
เก่ากว่าแปดห้าครับ
นะต้องบอกว่าเนี่ย
เด็ด เราคิมปึ๊บปึ๊บเลย
อย่างเงี้ยเราเข้าใจได้ไหมว่าเก่า
โอ้โห แท้แท้สวย เก้าห้าเข้าใจง่ายแท้ดูง่ายครับ
อ้าวแกะหน่อยเอาคีมมาหน่อยลูก นะคือพระสมเด็จ
พระสมเด็จก่อน สองพันห้าร้อย นะสะสมครับราคายังจับต้องได้
แล้วตอนนี้คนก็หาซื้อแต่พระสมเด็จ
อืม
ก่อนปีสองพันห้าร้อย แขวนกันทั้งนั้นแล้วก็คุยกัน
อืม
แบบ นะ แบบบันเทิงอ่ะเพราะอะไร รู้ความเก่าเนี่ยทำให้หยิบมาส่องปุ๊บรู้เลยว่าแท้รู้ว่านี่ได้พระแท้รู้ว่าแขวนมีพุทธคุณแล้วกลุ่มคนที่รู้ข้อมูลในการเล่นพระสมเด็จก่อนปีร้อยก็กว้างขวางขึ้น
ใช่
กว้างขวางจนแทบจะลืมพระสมเด็จหลังปีสองพันห้าร้อยกันไปทีเดียวเชียว
องค์นี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่าลึกครับพี่รัตพลเลี้ยวสกุล มาแรงแบบฉุดไม่อยู่แล้วครับพี่ประพันธ์ เนื้อจัดจ้านดีจริงๆ
โอ้โหวันนี้นี่ อ้าว องค์นี้ สองนาที
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทที่พี่ตะวันครับ
โอ้โหอ้าวนี่ ถ้าผมชอบนะอะไรที่แบบเข้าใจง่ายเนี่ยคือหยิบมาปุ๊บพลิกหน้าพลิกหลังแท้เลยเงี้ย สมเด็จดูเนื้อเก่าแล้วเข้าใจง่ายใช่ครับพี่จีวิเศษ
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทที่พี่พิพัฒน์ครับ เส้นได้วัดระฆังแท้ดูง่ายขอบคุณมากครับพี่
โอ้ต้องบอกว่าเส้นซุ้มนี่สวยเลยนะ
อ่าโหคมจึ๊บเลย มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่พี่ป้อมนัมเบอร์นายครับ
เนี่ยแบบนี้เวลาแขวนแล้วเนาะมันซึ้งอ่ะ
ใช่
มันแล้วโอ้โหแล้วองค์ที่จะกดได้แบบสวยๆแบบนี้ ไม่เยอะนะผมบอกให้
เขาสูตรวัดระฆังครับเนื้อนี้
อ๋อสมเด็จแบบนี้สูตรพระนครที่เดียวแหละครับในอดีต
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยที่พี่มานะสวัสดีพี่มานะด้วยนะครับ
อ่านี่
มาที่หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยที่พี่ประพันธ์ครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ
มาที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ อ่าพี่มานะไม่พลาดสมเด็จอ่า
จริงๆนะเนี่ยพิมพ์ยุคนะแรกๆที่แกะแม่พิมพ์อันนี้ไม่ได้ถอดนะอันนี้แกะ
มาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับโอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่พี่ฉัตรพลครับราคาสุดท้าย
อ่ะพี่จักรพลก็ต้องมา
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่พี่ฉัตรพลครับ พระเก่าจนแกร่งแล้ว
นี่ฮะรายการนี้จะเป็นใครครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับราคาสุดท้ายที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้โห
โอ้ครับถ้าเจอสูตรนี้ก็คงไม่มีใครทันนะ
ใช่โอ้โหสุดควาย
นะสูตรขยี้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 อย่างเงี้ย
พี่จัดพล
โอ้ดูฮะผมชอบเนื้อจริงอะ
สู้ตายครับพี่ชัดพล พี่โกวิทบอก องค์นี้กดพิมพ์สวยๆเลยครับ
สวยแล้วดูเนื้อดิ
โอ้โห เข้าใจง่าย
อ่ะเข้าใจอาจารย์อาจารย์แม่บอกเข้าใจง่าย
ใจง่ายจริง
นี่
ยินดีด้วยครับพี่ชายสุดยอดยินดีด้วยสุดยอดครับพี่ชัดพลอ่า
พระ
พุกหนังเท่าไหร่
ดูเนื้อตะกั่วสนิมแดง
เก่า
นี่
ไม่ปล่อยคู่แข่งตั้งตัวพี่วิทูล
ใช่ ปลูหนัง
อ่า
อะไรที่แบบเข้าใจง่ายๆนี่หยิบมาเข้าใจดูปูสุกก็ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูปูสุกปากคอมะขามเท่าก็ดูเนื้อเนี่ยพอเนียมงบน้ำอ้อยก็เนื้อเนี่ย อ่ะปูหนังวงนี้ เอานาทีเดียวอ่ะ
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า มาแล้วครับเปิดแรก สามพัน บาท
นะครับ
มาที่สามพันห้าร้อย บาทมาที่ ห้าพัน บาทครับ มาที่ ห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ ห้าพันหกร้อย บาทครับ
ก็คือจริงๆอันนี้ก็คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
อืม
นะก็มีทั้งพิมพ์หนาและพิมพ์บางก็สนิมแบบนี้ก็บอกเลยอย่างพี่จีเนี่ยเขารู้เลยว่าเนื้อเดียวกับพ่อเนียมกัวสุวรรณ
มาที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้าย
โหหลักพันนี่ นี่ฮะก็บอกว่าเนี่ยถ้าถามปูหนังนี่ของใครผมก็ต้องบอกว่าพ่อเนียม แต่ปูหนังพ่อเนียมคนต้องอ้อยพ่อเนียมยังไม่พิมพ์เดียวเลย นะครับเพราะเนื้อแบบเนี้ยนะเป็นปูสุกก็แท้นะ นี่เป็นปูสุกก็แท้เป็นพ่อเนียมก็แท้ เป็นปูเอี่ยมวัดดังก็แท้
มา มาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
นี่พ่อเนียมนี่แหละนี่ก็เนื้อตะกั่วพ่อเนียมเลย
อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้าย
ฮะ
โอ้โห
พ่อเนียมเจ็ดพันห้า โอ้ครับพ่อเนียมพบเจอที่กุวัดสุวรรณเอาใครจะได้ไปไปดูกัน นะ เอามาเพื่อนๆนะครับ เท่าไหร่นะแล้วนาทีเดียวด้วยนะ
โอ้โหมาที่ เจ็ดพันแปดร้อย ครับราคาสุดท้าย ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่พรปวเรศนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท
อ่ะพอปองเหรอ พอปองวัดหลุมดิน เนี่ยพระราชบุรีเนื้อเมกะพัด
อืม
เนี่ยที่อยู่ในนะ พระเมกะพัดยอดนิยมของประเทศไทย
อืม สวย
ลายมือ ที่ผมเก็บนี่คือจานพิเศษจานตัวเทาะสองตัว เนี่ยแล้วก็จานทุสนิมะนโมพุทธายะ พร้อมเลี่ยม
พิชัดผลบอกขอชมนางพญาหน่อยครับ
นางพญา พระเก่าดูง่าย นี่แบบนี้คือดูง่ายอย่างที่ผมบอกฮะ
ขอชมเนื้อหน่อยครับพี่ภาสกรได้ครับพี่นางพญา
วิธีการดูนางพญาก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ จะยากอะไรฮะ เห็นเนื้อแบบนี้ เราก็เราก็รู้อยู่แล้วคุณแผนบ้านกลาง
อ่า ราคาต้องสักสองล้านครับองค์นี้
โชคดีองค์นี้ที่คือ บิ่นในกรุให้เห็นเนื้อในนิดนึง
ดูง่ายสุดๆ
อันนี้ดูง่ายอยู่แล้วครับคือด้วยถ้าพระเก่าอ่ะที่อายุหลายๆร้อยปีกับพระเก๊มันคนละเรื่อง นี่ แล้วก็เอกลักษณ์พิมพ์เห็นไหมแกะแขนโค้งชัดเจน องค์นี้ที่ได้มาอยู่กับผมนานพอสมควร นี่คือเบญจภาคีของประเทศไทย
เนื้อนี้กระโดดเช่าได้เลยฮะ
เก๋คือเมื่อไม่แสนนึงเอา คือพระเก๋กับพระแท้ ที่ถ้าเป็นพระยุคโบราณน่ะ มันไม่มีทางทำความเก่าได้ทำเนื้อให้เก่าได้ครับ นี่มันแท้ นะ ไม่แท้จะตัดตลับใส่ไว้เหรอครับ องค์หนึ่งอยู่ที่พิทวี
ใครจะมีวาสนาได้ครอบครอง
อ่ะ นางพญา ต้องเขียนราคาใส่มือนะ นะครับ นี่ใครที่อยากจะเห็นการประมูลนางพญาในค่ำคืนนี้ มาสองนาที
สองนาที
สวัสดีครับโค้ชบอยนี่เราจะได้นอนกัน โอ้ยคนลุกไม่ใช่หรอก เอาสองนาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นบาท
ใครเปิด
พี่ตะวัน
อันนี้คือเปิดเพื่อให้ได้เกิดการประมูลให้กดเวลาใช่ไหม นะครับเบญจภาคีของประเทศไทยครับเราลองว่ากันเป็นพระหลักล้านอยู่แล้วครับ นี่
มาที่หนึ่งแสนบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่บ้านผมนะครับอาจารย์ผมมีเหรียญห้าเบญจภาคีของประเทศลาวครบชุดอ่า
สุดยอดครับ
อยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่ฮะ คือพระ แท้ ยิ่งเป็นพระเก่าๆอ่ะมันสบายใจเข้าใจง่ายนี่ฮะ ดูเนื้อก็ดูบ้านกลางมันก็ดูอย่างเงี้ย พอโตบางอาทิงก็แบบเนี้ย
มาที่สองแสนบาทที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องครับ อยู่ที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องนะครับสองแสนบาท
เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆใครที่กลัว กับพระหลักล้านไม่ต้องไปกลัว พระเก่ายิ่งดูง่าย นี่
มาที่สองแสนห้าหมื่นบาทแล้วนะครับมาที่สองแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามแสนบาทแล้ว
โอ้โห ต้องบอกว่า เบญจภาคี นะ
มาที่สามแสนห้าหมื่นบาทแล้วนะครับมาที่สามแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ปิดแล้วองค์เนี้ยผมไม่ได้ให้ใครแล้วเนี่ยอันนี้แกะกะเก็บเป็นสมบัตินะ ไปแล้ว
มาที่สี่แสนแล้วนะครับ อยู่ที่สี่แสนบาทนะครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าหมดเวลาได้เห็น นะ นี่ได้เห็นนะใส่ราคาการประมูลกัน อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ใส่ราคากันมา
ปิดที่พี่ธีรศักดิ์นะครับสี่แสนบาทถ้วน
ขอสักคลิปยาวๆความรู้ขอชมอนุมานแก่พระสูตรสารคุณต้องมีของครับ อย่าใจร้ายเอาไว้ที่ผมนี่ละ ไม่ได้ที่ผมถ้าผมไม่เขียนราคากันไว้อะเรียบร้อย คือองค์เนี้ย เอาจริงนะครับ หลังจากวันนี้ไปอ่ะหกแสนก็ไม่ได้ปล่อย จริงๆแต่เพื่อนๆอยากเห็นเห็นไหมครับว่าพระเครื่องเนี่ยถ้าเป็นพระแท้เข้าใจง่ายคนดูเป็นเขามีแล้วเขานะฮะ พร้อมที่จะเช่าแต่ถ้าจะรักจะเช่าในราคาถูกๆอ่ะ พี่ๆต้องรอจังหวะไป ดูเก่าเป็นแล้วไปเจอฟุกเอง เนี่ยแล้วเซียนพระนะเวลาซื้อพระได้ฟุกนะเขาจะไม่ขายหรอก
ห้าแสนห้าดาววิวัฒกร
ได้ได้อ่ะนะวันนี้ก็
มีแต่ยอดนิยม ระดับประเทศขอบคุณมากครับ
อ่ะสองอันนี้สุดท้ายเพราะป้องวัดหลุมดิน
พอป้องลุ่มดิน
นี่ คือที่ผมเก็บอ่ะคือแบบไม่มีเนื้อเกินไม่ต้องแต่งหน้าตาสวยๆหล่อๆประมาณนั้น
มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาท สุดยอดครับเป็นบุญตา มาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรก
ก็ทองก็ทองเลี่ยมตอนนี้ต้องมีเกือบสองหมื่นแล้วล่ะ
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับ มาที่สามหมื่นบาทครับ อ่า
นี่
มาที่สามหมื่นสองพันสองร้อย มาสามหมื่นสามพันบาทครับ
พอเป็นพอเป็นพ่อป้องวัดหลุมดินต้องบอกครับว่ากีบบัวพ่อป้องเนี่ย ไม่มีจานก็หมื่นเศษส่วนมากจะจานคาถาเดียวคือนโมพุทธายะ อันเนี้ยจานเทาะสองตัวจานสองคาถาทุสนิมะนโมพุทธายะ เวลาจานพิเศษเราไม่สามารถที่จะนะนิมนต์หลวงพ่อให้ท่านฟื้นขึ้นมาจานได้ ใครเวลามีอะไรพิเศษเนี่ยมันเหมือนกับซื้อองค์ละสามหมื่นสิบองค์สามแสนแต่พิเศษสู้องค์เดียวไม่ได้ เขาแข่งกันเก็บแบบนี้แล้วเรื่องอนุภาพของความศักดิ์สิทธิ์พ่อป้องหลุมดิน อันนี้คือเขาลงในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองลงในพระราชบุรีอยู่ในงานประกวดโต๊ะนะยอดนิยม
อยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
สามหมื่นพระเปล่าๆยังซื้อไม่ได้เลยแล้วส่วนมากที่เจอจะแต่งหมดเพราะหล่อไม่สวย องค์ที่หล่อสวยสมบูรณ์ก็แปลกนะหลวงพ่อมักจะจานคาถาเยอะๆกับองค์ที่หล่อสวยและสมบูรณ์ด้วย
มาที่สามหมื่นสามพันห้าร้อย
แหม
มาที่สามหมื่นสี่พันบาทแล้วนะครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ พระเปล่าๆสามหมื่นนะสี่หมื่นยังซื้อไม่ได้เลยถ้าเป็นจานพิเศษแล้วไม่มีรอยแต่งตะไบเลยแบบนี้นะ โอ้ครับ นี่ใครจะปิดท้ายหล่อๆรายการนี้ครับ
อยู่ที่สามหมื่นสี่พันบาทนะครับราคาสุดท้าย
ใครจะปิดท้ายหล่อๆรายการนี้ครับใครจะหล่อไปดูกันราคานี่คือพร้อมทองนี่ผมยังขาดทุนเลย
มาสามหมื่นห้าพันบาทที่คุณอาทวีครับ สวัสดีคุณอาทวีด้วยนะครับ ปิดแล้วนะครับ
ใครมานะ
คุณอาทวี ปิดที่คุณอาทวีนะครับสามหมื่นห้าพันบาท
โอ้
สุดยอด
นี่เขาเรียกอะไรนะ ภาษาภาษาเก่าแล้วนะไฮไลท์คือขโมยทุกซีน <laughs> นะครับโอ้สวัสดีครับพี่ทวีรายการสุดท้ายครับคืนนี้
พี่ทวีแม่นมากๆพี่ทวีพี่ทวี
โอ้แล้วถ้าเรื่องการประมูลนี้ต้องยอมพี่ชาญพลพี่ทวีนะครับ
อาจารย์ทวีมาต้อง
พี่อนิจัง
เลยครับโอเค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 
อะไรมาตบดำ
อ่า ท่านเจ้าสัวมาแล้ว
โอ้นี่ก็ถือว่าก็เขาเรียกอะไรนะ สาแก่ใจกองเชียร์ นี่แต่ทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับเป็นบุคคลที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นแนวทางของนักสะสม อ่าพระเครื่องทุกอย่างที่นำมาทุกท่านนะ ใส่ราคาทุกท่านเก็บสะสมนี่คือนะทำให้คนทั้งประเทศที่เริ่มสนใจพระเครื่องได้เห็นนักสะสมตัวจริงได้เห็นพระที่เล่นหากันจริงๆกล่าวว่าคุณนะ พี่ๆทุกท่านโดยเฉพาะนะท่านสุดท้ายนี่แฟนแฟนคลับท่านเยอะอ่าก็โอเคนะครับมาตบดำใช่ไหมครับพี่นิจังนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกทุกท่านสวัสดีครับ